เรามาต่อจากคลิปที่หนึ่งนะคะว่าการที่ ลิ่วล้อเหล่านี้พวกท่านพยายามที่จะเล่นงานผู้อื่นที่เขาเป็นผู้เข้ามาแก้ไขปัญหาและปกป้องผลประโยชน์ให้กองทัพนำเงินกลับมาคืนให้กองทัพและ แก้ไขทุกเรื่องให้ผ่านพ้นไปได้ และถูกท่านกระทำอย่างในเวลาที่ผ่านมานั้น บางคนที่น่าตกใจคือท่านเป็นถึงระดับนายพล ซึ่งถ้าจะถามว่านายพล ระดับนั้นคือใครนาตาลีก็จะบอกว่าหนึ่งนั่นคือตัวบิ๊กสีเขียวเองและสองก็คือเพื่อนสนิทที่ คุมตาชั่งซึ่งตอนนี้รู้สึกร้อนรนมากและโดยเฉพาะ ขอแยกเป็นประเด็นว่าพวกท่าน รู้รู้หรือว่าสิ่งที่เขาอยู่หน้างาน เขาเกิดอะไรขึ้นบ้าง รู้จริงหรือไม่ท่านอยู่หน้างานจริงหรือเปล่า ท่านถึงเอาเรื่องต่างๆมาเล่นงานและใส่ร้ายป้ายสีผู้อื่นท่านเป็นถึงระดับนายพลที่ไม่น่าเชื่อว่าเด็กออทิสติกเขายังคิดได้ดีกว่าท่านและนอกจากนี้พวกท่านที่ยังไม่ยอมจบในเรื่องอุทยานราชภัฏนี้นาตาลีก็จะบอกต่อไปอีกว่าเอ่อนอกจากในกองทัพแล้วก็ยังมีบุคคลที่เป็นพลเรือนหรือพวกท่านอยากจะให้นาตาลี ต้องวอร์นิ่งท่านว่าถ้าไม่หยุดนาตาลีจะเป็นผู้เขียน หนังสือและ เป็นผู้ขอสตง.ผ่านสาธารณะแห่งนี้ว่า กรุณาช่วยตรวจสอบเส้นทางการเงินของพวกท่านดูบ้างว่าท่านไปเกี่ยวพันอะไรกับใครอย่างไร โรงหล่อไหนที่ทำงานรับงานกับกรมศิลป์มาตลอดเวลาและมีนอกมีในกันหรือไม่ และ หรือแม้กระทั่ง ตัวของ บิ๊กต่างๆที่พยายามทำให้เรื่องนี้เกิดขึ้นมาครั้งนี้เมื่อเรื่องทั้งหมดถูกแก้ไขปัญหาไปเรียบร้อยแล้วสตง.ออกมายืนยันแล้วมาตอนนี้ท่านอยากให้นาตาลีกลับมาวอร์นิ่งและขอร้องสตง.ให้ตรวจสอบเส้นทางการเงินของพวกท่านกลับไปบ้างดีไหมท่านจะได้รู้ว่าสิ่งที่ท่านทำควรหยุดได้หรือยัง เพราะตอนนี้เราทุกคนแม้กระทั่งตัวนาตาลีเอง กำลังต้องช่วยทั้งรัฐบาลและนายกรัฐมนตรีในการต่อสู้ กับการเมืองระหว่างประเทศที่พยายามที่จะทำลายกองทัพ ทำลายคสช.ทำลายรัฐบาลและพวกท่านว่างมากนักใช่ไหมที่จะต้องมาคอยกลั่นแกล้งมาคอยขุดคุยทำไมถึงไม่จบ นั่นคือสิ่งที่ นาตาลีกำลังจับตาดูพวกท่านอยู่ โดยเฉพาะบิ๊กตาช่าง เหตุใดท่านถึงต้องร้อนรน หรือเมษายนนี้จะเกิดอะไรขึ้นกับท่านหรือ นั่นคือสิ่งที่ท่านทำให้นาตาลีจะต้องติดตาม และสิ่งที่นาตาลีเคยได้รับข้อมูลมาจากรุ่นน้องๆของท่าน จะขออนุญาตอ่านให้พี่น้องประชาชนฟังว่ารุ่นน้องๆเขาเขียนมาถึงนาตาลีว่าพี่ต๊อกทำให้น้องๆราชวัลลภบ้านแตกสาแหรกขาด เพียงเรื่องเดียวพี่ต๊อกก็ไม่รู้จะใช้กรรมที่ทำกับรัชกาลที่ห้าได้หมดในชาติไหน ผู้ที่เขาส่งรายละเอียดมา เขาบอกนาตาลีว่าจะไม่ขอพูดถึงคนชื่อพี่ต๊อกอีก สำหรับเรื่องที่กำลังคิดจะเล่นงานใครต่อใครอยู่ เขาก็ทิ้งท้ายไว้ว่ากรรมใดใครก่อก็รับกันไป นี่คือความรู้สึกของพี่น้องราชวัลลภ ดังนั้นใครที่ชื่อพี่ต๊อก กรุณาเอาไปทบทวนด้วยนะคะ ว่าท่านกำลังทำอะไรกับพี่น้องของท่านอยู่ และที่ผ่านมาพวกท่านทำลายกันยังไม่พออีกหรือ ในวันนี้ทหารทุกคนก็รายงานมาว่าทุกคนถูกเหยียบย่ำแห่งความเป็นพี่น้องจปรด้วยน้ำมือของบิ๊กสีเขียว ของลิ่วล้อของบิ๊กสีเขียว และของท่านผู้นี้ที่ทำร้ายราชวัลลภ ท่านกำลังคิดทำอะไรอยู่ หยุดได้หรือยัง นาตาลีขอเตือนสติท่าน และสิ่งหนึ่งที่นาตาลีก็อยากจะบอกกับพี่น้องประชาชนว่าในห้วงเวลาที่ผ่านมา สิ่งที่เกิดขึ้นต่อบิ๊กสีเขียว ซึ่งเสมือนกรรมที่ท่านทำกับผู้อื่นไว้นั่นก็คือ นาตาลีได้รับรายงานว่าทางพี่ใหญ่ ซึ่งท่านก็พยายามกระด้างกระเดื่องกับเขาในช่วงระยะหลัง ก็ได้มีการตวาดท่านณกลางรันเวย์ที่กองบินหนึ่งโคราช ด้วยเรื่องอะไร นาตาลีไม่ทราบ แต่อยากบอกให้ทราบว่าสิ่งที่ท่านโดนและท่านกำลังคิดที่จะกระทำต่อผู้อื่น หยุดได้หรือยัง ทั้งหมดนี้ นาตาลียังมีเรื่องที่จะต้องนำเรียนท่านนายกรัฐมนตรี ดังนั้นจะขออนุญาตเป็นคลิปหน้านะคะ